สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ วันนี้ต่อจากเมื่อวานเลย การเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละโดยครูชนิดาแก้วสุกใสโรงเรียนบ้านตลิ่งสูงนะคะ ดูนะคะ การเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละเขียนยังไง ดูความเข้าใจก่อนอธิบายก่อนนะคะเอานะคะ ดูต่อ กระดาษวงกลมหนึ่งแผ่นแบ่งเป็นสี่ชิ้นเท่าๆกัน แต่ละชิ้นเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่แผ่นมีทั้งหมดเก้าชิ้น เขียนแสดงจำนวนชิ้นส่วนกระดาษทั้งหมดด้วยก็คือเศษเก้าส่วนสี่ นะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คือวงกลมหนึ่งวง แบ่งออกเป็นสี่ส่วน ใช่ไหมคะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือแบ่งออกเป็นสี่ชิ้นเท่าๆกัน แต่เขามีอยู่เก้าก็คือเศษเก้าส่วนสี่ตัวนี้คือเรียกเศษเกิน เศษเกิน ตัวข้างบนคือตัวเศษ ตัวข้างล่างคือตัวส่วนนะคะ เศษเกินคือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ ตัวนี้คือเศษเก้าส่วนสี่ เอาดูถัดไป เมื่อนำชิ้นส่วนกระดาษทั้งหมดมาประกอบเป็นวงกลม จะได้สองเศษหนึ่งส่วนสี่แผ่นเมื่อกี้เก้า เก้าส่วนใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เมื่อกี้ เก้าชิ้น ชิ้นแบบนี้ เก้าชิ้นเมื่อกี้ อ่า เก้าชิ้นเศษเก้าส่วนสี่ก็คือ เห็นไหมคะ รูปที่หนึ่งคือเศษสี่ส่วนสี่ รูปที่สองคือเศษสี่ส่วนสี่ รูปที่สามคือเศษหนึ่งส่วนสี่ การบวกเศษส่วนตัวส่วนเท่ากันแล้วเอาตัวเศษมาบวกกัน ก็คือสี่บวกสี่บวกหนึ่งก็คือเก้าใช่ไหมคะ แต่ สี่ส่วนสี่ก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ เมื่อวานที่เราเรียน หนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกเศษหนึ่งส่วนสี่กลายมาเป็นสองเศษหนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นเขียนเป็นจำนวนคละได้ก็คือสองเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ดูข้อถัดไป เอาดูตัวอย่างนะคะ เมื่อกี้เห็นรูปคราวนี้ครูจะให้แสดงวิธีทำ วิธีทำเศษเจ็ดส่วนเก้า ทำให้เป็น ให้นักเรียนคิดข้างๆเลยอ่ะเศษเจ็ดส่วนเก้า ไม่ใช่เศษเจ็ดส่วนเก้าครูสลับแล้วค่ะ เศษเกินอันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำต้องเป็นเศษเก้าส่วนเจ็ดนะคะ เศษเก้าส่วนเจ็ด เศษเก้าหายังลบแป๊บหนึ่ง อ่า อ่านะคะ ข้อนี้ผิดนะคะ ผิดเอาสลับหน่อยเศษเก้าส่วนเจ็ดเศษเก้าส่วนเจ็ดอ่ะ วิธีทำให้นักเรียนเอาตัวเศษไปตั้ง คิดแบบละเลย เอาตัวเศษไปตั้งหารด้วยตัวส่วนนะคะ อ่ะ เจ็ดคูณอะไรเท่ากับเก้าไม่มีใกล้เคียงคือเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดลบเหลือ เก้าลบเจ็ดเหลือสองอ่าตัวนี้คือเศษใช่ไหมคะอ่าเวลาเขียนเป็นเศษเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละนะคะ พิจารณาตรงนี้หนึ่ง สอง สามอ่ะเราได้จำนวนเต็มเท่าไหร่เมื่อกี้ข้างบนนะคะ ผลหารคือหนึ่ง เศษเราได้เท่าไหร่สอง ส่วนส่วนตัวเดิม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งเศษสองส่วนเจ็ดนะคะ อ่าดูข้อถัดไปตัวอย่างเอาข้อนี้โจทย์ถูกเศษห้าสิบส่วนเจ็ดนะคะเศษห้าสิบส่วนเจ็ดเขียนเป็นจำนวนคละได้ ให้นักเรียนคิดข้างๆเลยในเศษกระดาษเลยห้าสิบหารด้วยเจ็ดเอาเศษเป็นตัวตั้งเอาส่วนเป็นตัวหารนะคะ เอาเจ็ดหารห้าไม่ได้ เอาขยับหาเพื่อนเจ็ดคูณอะไรได้ห้าสิบไม่มีเจ็ด ที่ใกล้เคียงกับห้าสิบคือเจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้าลบเหลือหนึ่งอ่าตัวนี้คือเศษ จำนวนเต็มเราได้เท่าไหร่ เจ็ดเศษ เจ็ดเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะคะเอาอีกเรื่องหนึ่งที่คืออตอบตอบข้อนี้ก่อน ตอบ เจ็ดเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะคะขีดเส้นให้เรียบร้อยเอาอีกเรื่องหนึ่งที่ครูเห็นจากที่นักเรียนเขียนจำนวนคละ ยกตัวอย่างนะคะเส้นบรรทัดหนึ่งสอง สามอ่าเวลาเขียนเอาเส้นเดียวก็ได้เอาเส้นเดียว อ่าอย่างข้อนี้เวลาเขียนจำนวนคละ เขียนเจ็ดตรงกลาง เขียนเจ็ดตรงกลางอ่า แล้วก็เศษหนึ่งส่วนเจ็ดแบบนี้นะคะ เอาข้อถัดไป เอาข้อนี้ เป็นเศษเกินถูกต้องเศษ ยี่สิบห้าส่วนเจ็ด ยี่สิบห้าตั้งหารด้วยเจ็ด เจ็ดหารสองไม่ได้ขยับหาเพื่อน เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดลบเหลือสี่เอาตัวนี้คือเศษเอาช่วยตอบหน่อย คือสาม เศษสี่ส่วนเจ็ด ตอบ นะคะ สามเศษสี่ส่วนเจ็ดเอาเวลาว่าคิด กวดคำตอบนะคะกวดยังไงเหมือนเมื่อวานเลยเราหาจะเศษจำนวนคละกลับให้เป็นเศษเกิน เนี่ยเวลาคิดทวนเจ็ดคูณสามยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นคำตอบเราถูกต้อง อ่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ